สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมาพระบ้านทั่วไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ มีพระมาแบ่งปันให้เช่าหาสะสมนะครับ นี่ก็มี หลากหลายรายการนะพี่นะ วันนี้ นี่ครับช่องทางการติดต่อของป้อมพระเครื่องนะพี่นะ สามารถแอด ID Line ได้ที่ POM 232910 หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ 0992363998 นะพี่นะ นี่สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็ส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เราก็มี2อย่างนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางกับโอนนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาด EP ใหม่ๆนะ วันนี้ เรา ก็มาชมรายการแรกนะพี่นะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ นี่ รายการแรกนะครับเป็นพระปุหนังเนื้อชินนะพี่นะเป็นพระปุหนังเนื้อชินแบบนี้นะครับรายการแรกนะ นี่นะครับรายการที่1นะครับ700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่2นะครับ ก็เป็นพระปุหนังอีก1องค์นะแต่องค์นี้เป็นปิดทองนะครับ นี่องค์นี้ปิดทองด้านหน้านะครับเป็นพระปุหนังอยุธยานะพี่นะ นี่ ปุหนังนะครับปิดทองด้านหน้านะครับรายการนี้ก็700 บาทนะครับรายการที่2นะ700 บาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่3นะครับ เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ นี่เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ครับรุ่นแรกครับศิษย์ทอสร้างถวายนะครับ2507นะพี่นะ นี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นเนื้ออาบาก้านะพี่นะ นี่รายการที่3นะครับก็700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่4นะครับพี่ เป็นหลวงปู่สุขนะครับนี่เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะพี่นะ วัดโพทรายทองนะครับนี่นะครับสวยๆนะ เลี่ยมกันน้ำอัดใส่กรอบเรียบร้อยนะครับรายการที่4นะก็700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ นี่ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ นี่รายการที่5นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับนี่ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ สวยคมชัดนะพี่นะ นี่รายการที่5ก็700 บาทนะครับรายการนี้นะพี่นะ700 บาทนะครับนี่ ต่อไปนะครับ รายการที่6นะพี่นะรายการที่6นะครับเป็นพระชัยนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับนี่ อุดผงนะพี่นะเป็นพระชัยวัฒน์อุดผงนะครับนี่ เป็นอุดผงหรือชันนรงค์นะครับนี่ เป็นพระชัยวัฒน์เก่าไม่ทราบที่นะ รายการที่6นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ รายการนี้ก็700 บาทนะพี่นะ นี่ครับ ต่อไปนะครับ รายการที่7นะพี่นะต่อไปรายการที่7นะครับเป็น เหรียญหล่อโบราณนะครับ เหรียญหล่อโบราณ เขาเรียกว่าหลวงพ่อนะศรีสวัสดิ์นะครับ ศรีสวัสดิ์นะไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าเป็นเหรียญหล่อโบราณศรีสวัสดิ์ นะครับน่าจะเขตแถวนครสวรรค์นะพี่นะ รายการนี้ก็700 บาทนะพี่นะรายการนี้700 บาทนะนี่ เป็นรายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8นะพี่นะเป็นพระหลวงปู่สุขนะครับนี่เป็นพระหลวงปู่สุขนะ นี่นะครับนี่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะ นี่ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะครับด้านหลังมีรอยจานมือแบบนี้นะพี่นะ นี่ พร้อมกรอบแบบนี้นะพี่นะสวยๆเลย รายการนี้700 บาทเหมือนกันนะครับ นี่ รายการที่8นะครับอันนี้รายการที่8นะ700 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นี่นะครับ นี้เป็นรายการที่9นะครับรายการที่9ก็700 บาทนะครับ700 บาทนะ พี่ๆท่านใดซื้อหลายองค์ก็สามารถโทรเข้ามาคุยต่อรองได้นะครับ3องค์ 2,000 บาทพร้อมจัดส่งนะพี่นะ3องค์ 2,000 บาทพร้อมจัดส่งไม่มีบวกเพิ่มนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะเก็บปลายทางก็ไม่บวกนะครับ นี่ รายการนี้รายการที่9ก็700นะครับ ต่อไปรายการที่10นะพี่นะนี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่10นะพี่นะ รายการที่10ก็700 บาทนะครับรายการนี้ นี่ ต่อไปนะครับ รายการที่11นะครับเป็น รูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะครับรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับนี่ วัดโพไซทองนะครับนี่องค์นี้นะครับ นี่ รายการที่11นะครับรายการนี้ก็700 บาทนะครับ รายการนี้700 บาทนะพี่นะ นี่ พี่ๆท่านใด มองดูไม่ทันหรือว่าส่องไม่ชัดนะพี่นะสามารถแคปแล้วแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรได้เลยนะครับ 099-236-3998 นะพี่นะสามารถแคปแล้วส่งมาแอดไลน์มาได้นะครับมาขอรูปเพิ่มเติมนะพี่นะ อันนี้รายการที่12นะเป็นพระเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะรุ่นสร้างบารมี2519นะครับ นี่เป็นหน้ากากทองแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ รายการที่12นะครับ ต่อไปรายการที่13นะเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่นะเป็นพระ พิมพ์ฐานคู่กุบางขุนพรหมนะครับนี่นะครับ เก่าๆแบบนี้นะพี่นะ700 บาทนะครับ อันนี้เป็นรายการที่13นะพี่นะ700 บาทนะครับรายการนี้ ต่อไปรายการที่14นะพี่นะ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับไพลีพินาศนะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศพิมพ์เล็กนะครับ นี่เป็นพิมพ์เล็กนะ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆลั่นๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้รายการที่14นะครับ นี่รายการที่14นะ รายการนี้เอา700 บาทเท่ากันนะครับ700 บาทนะ3องค์ 2,000 บาทไม่บวกเพิ่มนะครับเก็บปลายทางเราก็ไม่บวกนะครับ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่15นะครับ รายการที่15นะเป็นพระรูปหล่อ โบราณนะครับเป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะ นี่หลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่15นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่16นะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะพี่นะ เป็นพระรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะ นี่เก่าๆแบบนี้นะรูปหล่อโบราณ ไม่ทราบที่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่16นะครับ700 บาทนะรายการนี้700 บาทนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่17นะพี่นะ รายการที่17เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน นี่นะครับนี่เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ อันนี้เป็นรายการที่17นะครับ700 บาทนะพี่นะ รายการที่17 700 บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่18นะครับ นี่ เป็นนี่นะครับเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินนะพี่นะ นี่สมเด็จพระเจ้าจะตากสินนะครับค่ายตากสิน จันทบุรีนะพี่นะ นี่ มีต่อโค้ดนะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่จันทบุรีนะ นี่นะครับปี2518นะพี่นะ นี่ <coughs> รายการนี้รายการที่18นะครับ700 บาทนะพี่นะ รายการนี้700 บาทนะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่19นะครับรายการที่19นะนี่ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่โห เป็นพระสมเด็จเนื้อเน่าๆมันๆแบบนี้นะพี่นะ เนื้อเน่าๆมันๆแบบนี้นะดูนะ นี่ รายการนี้นะครับ รายการที่19นะครับ700 บาทนะพี่นะรายการนี้เพียง700 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่20นะพี่นะ รายการที่20นี่เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ นี่เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะเนื้อ เก่าๆมันๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการที่20นะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะ นี่สวยๆมันๆแบบนี้นะพี่นะ700 บาทนะครับนี่ รายการที่20นะครับ ต่อไปรายการที่21นะพี่นะ รายการที่21เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกวยนะ วัดโพสิตารามนะเป็นเหรียญกลมนะครับ นี่เหรียญกลมมีหูนะนี่ อันนี้รายการที่21นะครับ รายการนี้700 บาทนะพี่นะ รายการนี้700 บาทนะครับ รายการที่21นะ ต่อไปรายการที่22นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะพี่นะนี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่ามีหูนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่ามีหูนะ นี่พี่ๆท่านใด ทราบที่หรือชอบสนใจ นะครับรายการนี้รายการที่22นะครับ700 บาทนะครับ700 บาทนะ นี่ ต่อไปรายการที่23นะครับ นี่รายการที่23นะเป็น เหรียญหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะ นี่ ดูมีรอยตะไบเก่าๆแบบนี้นะเหรียญหล่อ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่ รายการนี้รายการที่23นะเนื้อเก่าๆแบบนี้ก็700 บาทเท่านั้นนะครับรายการนี้700 บาทนะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่24นะครับ รายการที่24เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ท่ามะไฟนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟเนื้อ เก่าแบบนี้เลยนะ นี่ดูเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้นะ <coughs> รายการนี้700 บาทนะพี่นะรายการนี้700 บาท พี่ๆท่านใดซื้อ3องค์ 2,000 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ 2,000 บาทพร้อมจัดส่งไม่มีบวกเพิ่มนะครับ นี่ ซื้อองค์เดียว700เราก็ไม่บวกเพิ่มนะครับไม่บวกค่าจัดส่งเพิ่มนะ บริการ นี่เก็บเงินปลายทาง700 บาทนะครับนี่ อันนี้รายการที่24นะ ต่อไปรายการที่25นะครับนี่เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ นี่เป็นพระชัยวัฒน์นะนี่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะ นี่มีอุดชันลงค์นะครับอุดชันลงค์หรือคลั่งไม่แน่ใจนะดำๆแบบนี้นะ นี่เป็นพระชัยวัฒน์เก่าไม่ทราบที่นะ นี่ รายการนี้รายการที่25นะครับ25นะ รายการนี้700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะ ต่อไปนะครับ รายการ ที่26นะรายการที่26นะโห เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆนะ นี่ดูนะครับ สวยคมชัดนะพี่นะ นี่ เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่หลังแบบนี้นะ รายการที่26นะครับรายการนี้เรา ก็คิด700บาทพอนะครับนี่ ต้อนรับปีใหม่นะพี่นะ700บาท3องค์ 2,000 ไม่บวกเพิ่มนะครับเก็บปลายทางสามารถเก็บปลายทางได้นะพี่นะ นี่รายการที่26นะครับ700นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่27นะพี่นะ รายการที่27นะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่ดุลนะครับ คณะศิษย์สร้างถวายเป็นที่ระลึกใน คราวสร้างมณฑปหลวงพ่อ นะครับพระชีวัดบุรพาจังหวัดสุรินทร์นะครับ2508นะครับเหรียญหลวงพ่อปู่ดุลนะครับสวยๆแบบนี้นะคมๆเลยนะ นี่ รายการที่27นะรายการนี้700บาทเหมือนกันนะครับ700บาทพร้อมจัดส่งนะพี่นะ นี่ พี่ๆท่านใด ดูไม่ทันหรือว่าผมอาจจะไปไว สามารถกอแล้วแคป แล้ว add ID add ไลน์ที่เบอร์โทร 0992363998 นะพี่นะสามารถ add ไลน์มาขอรูปหน้าหลังเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ รายการที่28นะครับเป็นพระนางพญานะโอ้โหเก่าๆเลยเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะพี่นะ นี่นางพญาพิมพ์เล็กเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้700บาทนะครับรายการที่27นะ รายการนี้ก็ รายการนี้รายการที่28นะครับเป็นนางพญานะครับพิมพ์เล็กนะ นี่เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้นะ นี่ รายการที่28นะครับรายการนี้700บาทนะพี่นะ700บาทนะครับ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่29นะพี่นะ รายการที่29นะครับ นี่ เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับเป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะ <coughs> รายการที่29นะครับ นี่สวยๆนี่นะครับ สวยๆเก่าๆเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะนี่ คมชัดนะพี่นะรายการที่29นะครับรายการนี้700บาทนะครับ700บาทนะครับนี่ ต่อไปนะครับรายการที่30นะพี่นะ รายการที่30เป็นพระซุ้มกอนะพี่นะ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกนะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกนะพี่นะ นี่นะครับ นี่ เนื้อเก่าๆเลยนะ รายการที่30นะครับรายการนี้700บาทนะพี่นะ700บาทนะครับนี่ ต่อไปนะครับ รายการที่31นะพี่นะ รายการที่31นะครับ รายการนี้เป็นสิงห์สามขวัญนะครับเป็นงาแกะนะ เป็นสิงห์สามขวัญงาแกะนะครับนี่ รายการที่31นะครับรายการนี้ ผมขอเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ นี่รายการที่31นะ ต่อไปรายการที่32นะครับ รายการที่32เป็นสิงห์งาแกะเหมือนกันนะครับนี่สิงห์งาแกะ ฝังตาพลอยนะครับนี่เป็นตาพลอยแบบนี้นะ สิงห์นี่เก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับรายการที่32นะครับรายการนี้ 1,200 บาทเท่ากันนะครับรายการนี้ 1,200 บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่33นะพี่นะ รายการที่33นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เจริญพรนะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะ นี่พิเศษกรรมการนะครับมีตอกพิเศษกรรมการฝั่งนี้ตอกคำว่าคูณนะครับ นี่แล้วก็มีตอกตรงนี้นะ ด้านหลังนี่ครับเมตตามหานิยมนะปี2536นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะครับ นี่ กรอบสวยๆแบบนี้นะพี่นะดูกรอบ สวยๆแบบนี้นะ นี่รายการนี้นะครับ 1,200 บาทนะ รายการนี้ 1,200 บาทนะครับ รายการที่33นะ ต่อไปรายการที่34นะครับ รายการที่34นะ นี่นะครับ นี่เหรียญหลวง เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะ2482นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อม ข้างเป็นแบบนี้นะเหรียญห่วงเชื่อมข้างแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้นะครับ รายการที่34นะครับ 1,200 บาทนะพี่นะ 1,200 บาทนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจสามารถโทร เข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0992363998 นะครับหรือจะเป็นการ แอดไลน์ก็ แอดไลน์สามารถแอดเบอร์โทรได้เลยนะครับ 0992363998 นะพี่นะ นี่ รายการที่34นะครับ 1,200 บาท ต่อไปรายการที่35นะพี่นะ รายการที่35เป็นพระ หลวงพ่อฉุยนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อฉุย นี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับนี่ ขอบข้างแบบนี้นะ เหรียญห่วงเชื่อมขอบข้างแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่35นะรายการนี้ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับรายการที่35ต่อไปรายการที่36นะครับ นี่ เป็นพระเหรียญนะครับ เหรียญที่ระลึกในงานศพพระครูอรธรรมรสอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ถ้าอ่านผิดขออภัยนะพี่นะ2480นะครับ นี่เหรียญด้านหลังเป็นแบบนี้นะ2480นะครับนี่ นะครับเหรียญเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่36นะครับ 1,200 บาทนะพี่นะ 1,200 บาทนะครับรายการนี้ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่37นะพี่นะ37นะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ รายการที่37เหรียญหลวงพ่อกันนะ นี่เนื้อทองแดงนะครับ นี่ โต เหรียญพอสวยนะครับ เหรียญพอสวยนะ นี่รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะพี่นะ 1,200 บาทนะรายการที่37นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่38นะครับ รายการที่38เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะ เหรียญขอบสตางค์ห่วงเชื่อมนะครับเหรียญขอบสตางค์ห่วงเชื่อมนะ สวยๆแบบนี้นะ อันนี้รายการที่38นะครับ รายการนี้ 1,200 บาทนะพี่นะ 1,200 บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่39นะครับ รายการที่39นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยัน4แบบนี้นะครับ หลังยัน4นะ2467นะพี่นะ นี่2467นะครับ นี่นะครับ อันนี้รายการที่39นะครับ 1,200 บาทนะพี่นะ 1,200 บาทนะครับ นี่ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการ สุดท้ายรายการที่40นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขนะครับนี่ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ นี่เหรียญขอบข้างนะครับนี่ ห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะ นี่ขอบข้างนะครับ นี่ปิ้นๆนะ สวยๆเลยเหรียญนี้นะพี่นะนี่2466นะครับ นี่รายการที่40นะเหรียญนี้ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจสามารถโทรคุย ต่อรองได้นิดหน่อยนะพี่นะ นี่นะครับ นี่รายการสุดท้ายนะครับรายการที่40นะ วันนี้ <coughs> ป้อมพระเครื่องก็นำพระมา ให้พี่ๆ FC ได้ชมทั้งหมด40รายการนะ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนสามารถแคป รูปแล้วสามารถแอด ไลน์ที่เบอร์โทร 099-236-3998 ได้นะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์อันเดียวกันนะพี่นะ สามารถแคปแล้วมาขอรูปหน้าหลัง เพิ่มเติมได้นะครับ นะพี่นะวันนี้ก็นำพระมาแบ่งปันทั้งหมด40รายการนะ ก็ก่อนจะ ท้ายคลิปนะพี่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจป้อมพระเครื่องนะครับและจะไม่พลาด EP ใหม่ๆนะ ก็ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะ